สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมอีกหนึ่งเซตสองคันและที่สำคัญเป็นรุ่นที่หลายๆท่านตามหาและหลายๆคนก็มองข้ามนี่คือเจ้าตัว TOYOTA HILUX REVO Double Cab สองจุดสี่ จี ครับตัวท็อปสุดปี สิบเจ็ด และที่สำคัญราคาเปิดมาแล้ว สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทยังกระซื้อตัวแคป เกียร์ออโต้เลยเอาง่ายเออมาเพื่อนผมจะพาดูว่าสองคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าราคาเพิ่งแจ้งมาเมื่อสักครู่นี้แล้วผมก็ทำการเอาไปล้างนะครับเพื่อนๆนะเอาไปล้างนะแล้วก็มาดูว่าชิ้นงานไหนมีแกะบ้างผมเจอเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆมาดูกันว่าคันไหนน่าซื้อสุดมาเจ็ดสามหกเก้าแต่เลขไมล์แข็งหน่อยแต่ว่าได้ตัวท็อปนะเพื่อนนะตัวท็อปคือเจ้า ไฟหน้าเห็นไหมหน้ากระจังไฟหน้าหน้ากระจังโครเมียมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับพร้อม daytime running light ด้านบนเห็นไหมแล้วก็ไฟตัดหมอกนะอ่ะไปดูเผื่อเพื่อนๆกำลังหารถสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้เห็นไหมน็อตเดิมมาก เครื่องยนต์เดินนิ่งๆแห้งๆแบบนี้เพื่อนๆแห้งมากผมบอกเลย ราคาออกผมรีบนำมาให้เพื่อนๆเลยก่อนที่มันจะ ไปลานประมูลหรือว่า ลูกค้ารายอื่นมาซื้อนะเพื่อนนะผมอยากให้ เอฟ ซี หรือลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆที่ติดตามผมเนี่ยได้รถดีๆแบบนี้ไปใช้งานผมก็เลยรีบทำการบ้านก่อน ยางผมมันมืดนะเพื่อนแต่ว่าสภาพยางทั้งสองคันใช้ได้หมดเลยนะมามาดูเลขไมล์ ดู กุญแจได้มาหนึ่งชุดนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรไมล์จริง พวงมาลัย multifunction พร้อมกับ เฮ ตัวควบคุมเสียงพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัว ตำแหน่งในส่วนของการตั้งค่าต่างๆก็คือเป็น multifunction เกียร์ automatic จอ touchscreen นะครับของ Toyota เลย ตาที่เพื่อนเห็นแอร์เย็นเพลงเพราะ และที่สำคัญเบาะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแต่มีรอยย่นตามสภาพการใช้งานนะสำหรับ เบาะคนนั่งคนขับเนี่ย นะครับเบาะไฟฟ้าปรับได้แปดทิศทางนะครับคนขับนะคนขับนะ น็อตเพื่อนๆไม่ต้องห่วงผมดูให้แล้ว เดิมมาก เดิมมากคันนี้นะคันแรกคันแรกคันแรกไม่มีแกะเลย นี่ภายในจะเป็นเบาะสีน้ำตาลแบบนี้สวยหรูดูแพงมาก ที่พักแขนมีที่วางแก้วสองตำแหน่งมีแอร์หลังพร้อม เอาไปใช้งานในช่วงปีใหม่เออไม่ใช่สงกรานต์เนี้ยสงกรานต์เนี้ยเอาไปใช้ได้เลยเพื่อน โอ้โห ผมรีบเอามาให้เพื่อนๆได้เลือกใช้ก่อนนะมีหลายๆท่านบอกว่างบประมาณ สี่ไม่เกินสี่แสนหรือสี่แสนหน่อยๆเนี่ย เอาไปเลยเนี่ยสองคันนี้คันไหนก็ได้เพื่อนเนี่ยถ้าสีแห้งๆเลย แคลรี่บอยทรงเสมอเก๋งนะ ผมบอกเลยสวยทั้งคู่นะครับอันนี้คือขายแต่สภาพนี้เลยนะ ตัว G นะครับ อ่ะแคลรี่บอย โช้คจะหนุ่งๆหน่อยแล้วนะท่านเพื่อนเอาไปซ่อมเอาเนี่ยไม่มีแกะนะครับ เนี่ยฝาท้ายสวยๆนี่ ตามนี้เลย liner ยังไม่ได้ cleaning นะครับคือมาจากหน่วยงานก็ยังไงก็อย่างนั้นนะ เนี่ย สวยๆเลยนะครับยางอะไรครบนะครับ เอ ดูเอา Prerunner เกียร์ออโต้โหหายากมากผมบอกเลยตอนนี้ตลาดต้องการสูงมากครับ เพื่อนรีบเอานะครับไม่งั้นไปก่อนแน่นอนอ่ะ มาดูเอกสารครับปีหนึ่งเจ็ด ปีหนึ่งเจ็ดไม่ต้องคิดเยอะนะครับเครื่อง สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบม้าดีเซลลำดับที่หนึ่งเพื่อนซื้อสดไม่มี VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์สักบาท เสียค่าโอนแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น มาเอาไปใส่โลด ก่อนจะไปก่อนมันจะไปก่อนนะครับผมบอกเลย โอ้โหสวยงามมากเพื่อนดูแผงไปไปดูคันที่ สองกันครับ โอ้โหใครพลาดในกลุ่มสองคันนี้ผมเสียดายแทนเลยนะครับในส่วนของเจ้าตัว ตัวท็อปนะครับสี่ สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้เอาไปลุยน้ำลุยสวนได้เลยเพื่อนไปคันนี้หนึ่งสองหกสองซื้อทันซื้อนะครับผมบอกเลยมีแค่สองคันเท่านั้นอ่ะคันนี้มีแกะฝาหน้าหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับแต่ฝาเดิม ฝาเดิมนะครับ เครื่องยนต์แห้งๆคานเดิม เนี่ยคานเดิมๆเลยเนี่ยครับ เนี่ยตามสภาพนะครับตามสภาพ คันนี้น่าจะเข้า ฉีดห้องเครื่องมานะครับก็เลย ผุตาม ตามปี ยางเหลือๆเนี่ยบ้างๆเลยเหลือๆสีสวยซุ้มๆคันนี้มีบุบนิดๆหน่อยๆนะครับแต่มีใบเคลมให้
ประกอบการ
นี่ภายในเบาะหนังสีน้ำตาล
เพื่อยื่นขอรับใบอนุญาต
เนี่ยเรียกว่าสีชาไหม
ซึ่งดำเนินการโดยสมาคม
กุญแจได้มาหนึ่งชุดเช่นกันครับคันนี้
ในส่วน
เลขไมล์ครับใกล้เคียงกันเลย
การตรวจสอบ
สองแสนห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปดกิโลเมตรที่ใช้ไปไมล์จริงนะครับ
และการยื่นขออนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมเบื้องต้น
เกียร์ automatic เกียร์เครื่องดีหมดผม
จะดำเนินการ
test ให้หมดแล้วนะครับช่วงล่างนิ่มมากหนึบด้วย
ประกาศ
นะครับตัวตั้งค่าต่างๆพวงมาลัย multifunction นะครับเนี่ยสวยๆแบบนี้เลยเพื่อน
สามคือการยื่นคำขอรับใบอนุญาต
น็อตเดิมๆนะครับสติกเกอร์เก่าๆเนี่ยสติกเกอร์เดิมเดิมเดิมเนี่ยครับ
การประชาชนในลักษณะของ
เนี่ยเพื่อนดูเอา ภายในสวยๆแบบนี้
ทำงานตามคำสั่ง
ที่พักแขน
จังหวัดภูเก็ต
แอร์หลัง
ผู้จัดการศูนย์
โอ้สวยงามนี่แหละครับ
เอส เอ็ม อีเป็นเลขานุการนาง
ก่อนผมบอกแล้วว่าลงคลิปไม่ถึงอาจจะไม่ถึงวันนะครับคันนี้ผมสองคันนี้ไปแน่นอนคันไหนก็ได้ตอนนี้นะครับรถสวยๆสภาพไม่สีไม่สองแสนกว่าแต่ราคาได้มาก นี่ liner คันนี้โช้คเสียนะ คันที่สองโช้คตัวกระจกเฮลิบอยเสียครับไปซ่อมเอานะครับ ไปซ่อมเอา นี่ยางอะไรนะครับ ช่วงล่างแห้งๆทั้งคู่นะเพื่อนมาดูเอกสาร ดูเอกสารครับ
ที่ผู้ประกอบการจะต้องนำ
โอ้โหรีบเอารีบมาเพื่อนโทรหาผมได้เลยไม่ต้องรีรอเยอะ
ขอร้อง ไลน์เพื่อสื่อสาร
ปีหนึ่งเจ็ดครับ
ให้เกิดความสะดวกและรวดเร็วในการ
นี่เครื่องสองจุดสี่ ร้อยสิบห้าดีเซลลำดับที่หนึ่งซื้อไปก็ลำดับที่สองเลยเพื่อนเอ๋ย
ทั้งรวบรวม สถาปนิก
เอาไปใช้งานกันครับก่อนปีเนี่ยก่อนสงกรานต์เนี่ยจะปีใหม่อยู่ด้วยปีใหม่ไทยนะถูกแล้ว ก็ ด่วนๆเลยเพื่อนสำหรับคนที่หารถสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ราคา สี่แสนต้นเนี่ยไม่มีแล้วนะครับหมดแล้วหมดเลยมีแค่สองคันสุดท้าย แล้วที่สำคัญเพื่อนๆได้ปี ปีลึกหน่อยปีสิบเจ็ดแต่ ได้เป็นตัวท็อปเลยนะครับเป็นตัวท็อปเลย เนี่ยหล่อๆอย่างเงี้ยเพื่อนนะครับโอเคใครอยากได้สองคันนี้มีอยู่แค่สองคันสุดท้ายแล้ว สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทใครอยากได้โทรมาไปแล้วสวัสดีครับ